ครับท่านผู้ชมครับ ก็มาถึงคู่ที่ 3 ของรายการในศึกเจ้ามวยไทย นักชกฝ่ายแดงวิมเบอร์ดัน ศูนย์กีฬาวัดเกต น้ำเงินประวิทย์ M16 สำหรับประวัตินั้นคุณสิทธานิยากรจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับ
ขอบคุณค่ะ ฝ่ายแดงคือวิมเบิลดันศูนย์กีฬาวัดเกตนะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 130 ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงของเขาคือขัตติยะพรหมต้นวง เป็นชาวอำเภอพบพระจังหวัดตาก อายุตอนนี้ 18 ปีนะคะ ชกมวยมา 75 ครั้ง ชนะ 55 ครั้ง แพ้ 19 ครั้ง และเสมอ 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดนั้นแพ้คะแนนนพเดชสิทธิ์กวีที่เวทีมวยลุมพินีค่ะ ขออภัยค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือประวิทย์ M16 นะคะ ชื่อจริงคือสุวัฒน์ถิ่นคำใส น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 131 ปอนด์ ลดไป 1 ปอนด์ค่ะ เป็นชาวอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย อายุตอนนี้ 20 ปีค่ะ ชกมวยมา 92 ครั้ง ชนะ 60 ครั้ง แพ้ 29 ครั้ง และเสมอ 3 ครั้ง ครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนศิลาเพชรปอเปาอินที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ จะว่ากันไปแล้วพูดถึงในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆ นี้ก็เป็นข้อมูลในการที่จะชมมวยให้สนุกนะคะ อย่างที่ได้รับข้อมูลมาเขาบอกฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยประเภทฝีมือ น้ำเงินเป็นประเภท fighter
ครับ
อันนี้ตรงนี้คงจะต้องให้คุณสมิงขาววิเคราะห์ออกมาค่ะว่า จะทำอย่างไรถึงจะชกสนุกคะเพราะว่า
ก็ ครับ
fighter กับฝีมือเนี่ย
ครับ
การชกแล้ว
ฮะ
จะผลจะออกมาเป็นยังไงคะ
ก็สรุปแล้วนี่ฝ่ายแดงวิมเบิลดันนี่เป็นมวยจริงๆแล้วเป็นมวยฝีมือแต่ว่ามีในก็คือเข่านะครับคุณสิรินทา
ค่ะ
คือเข่าในใช้ได้แต่ว่าช่วงหลังนี่ไปเจอกระดูกชิ้นใหญ่แกก็เลยบางทีบางครั้งแกก็เสียท่าเสียทีเหมือนกันน้ำเงินจะบอกว่า fighter ก็ไม่เชิงนะครับคุณสิรินทาครับ
ค่ะ
น้ำเงินเป็นมวยฝีมือเหมือนกันมีแข้ง เรียกว่าแข้งแต่บอกตามภาษาศัพท์ชาวบ้านก็บอกว่าตีนแต่ว่ามีแข้งดีและมีหมัด
ค่ะ
แต่ว่าบางทีบางครั้งก็ถอดใจง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นมานะครับ
อืม
วันนี้เสียเปรียบในด้านช่วงชกนิดนึงแต่ว่าได้เปรียบตอนที่เรียกว่ามีหมัดน้ำเงินคือประวิตรฝ่ายแดงได้เปรียบตอนที่มีเข่าแต่ว่าจะชอบหมัดหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องติดตามชมเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องมาดูละค่ะสำหรับทางด้านเวทีนั้นผู้ที่จะมอบมาลัยให้เป็นกำลังใจแก่นักมวยในคู่นี้นะคะคุณอเนกกังวานรัตน์ ตัวแทนจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงค่ะ ปิโตรนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์โลโก้จำง่ายๆนะคะรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศค่ะ ผมไม่ได้โม้ผมใส่กางเกงใน Apple Tiger จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจนี่คือคำยืนยันของคุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยค่ะ เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันทุกรุ่นทุกขนาดเป็นเจ้าของได้ด้วยเงื่อนไขง่ายๆนะคะไม่ต้องดาวผ่อนสบายๆนาน15 เดือนโทรเลยนะคะที่เบอร์ 6890123 6890123 ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่ายาร้ายตาเรียบจากบริษัทปอเคมิเทคค่ะพยาราชสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติมีจำหน่ายที่ห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีคาฟูและห้างวสันต์แผนกขายยาทุกสาขาหรือหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้นะคะพบกับเอกชัยศรีวิชัย 27 ดอนสอนระเบียบ 1 มิถุนายนนั้นตั๊กสิริพรอยู่ยอด 2 มิถุนายนไม้พิรมพรและวันที่ 3 พบกับทานะคะสิรินทรานิยากรค่ะนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกกายกรรมคาบาเร่เซ็กซี่แดนซ์คืนละ 5 รอบ พร้อมนักร้องหนุ่มสาวกว่า 200 ชีวิต และข่าวดีสำหรับท่านที่ชอบนวดนะคะนภาลัยเปิดบริการนวดแผนโบราณ นวดฝ่าเท้า นวดออยพร้อมซาวน่า พนักงานนวดฝีมือชั้นครูค่ะ บริหารงานโดยเฮเบิม ปีโตรนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่อง มีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็ก กระป๋องพลาสติก มีกลิ่นหอม สัญลักษณ์โลโก้จำง่ายๆค่ะ รูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลือง มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศค่ะ
มาชมในยกที่ 1 ของคู่ที่ 3 ทั้งคู่น้ำหนักฝ่ายแดงเมื่อเช้ามา 130 ตามพิกัด น้ำเงินมา 131 ลดไป 1 ในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวท 130 ปอนด์ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเหมือนเดิมนะครับแอนตาซินเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมกันมาตลอด จะเตะก้านคอคลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหาง หรือแม้กระทั่งนักมวยแต่อีกเข็มละ 500 บาทจากแอนตาซิน แล้วก็ ท่านที่ชอบฟังเพลงมาตะยุค sixty และเพลงของเอลวิส เพสลีย์นะครับ ไปที่ห้องอาหารบางกอกรูมปากซอยวชิรพลถนนรามอินทรานะครับ ก็โดยเป๋โปสเตอร์ เมนูพิเศษตอนนี้ก็นิวยอร์กสเต็กจากอเมริกา โดยกุ๊กก็จากต่างประเทศ แล้วก็จะจัดรายการมวยในวันที่ 9 มิถุนายนในศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลก ที่บริเวณถนนพัฒพงศ์รายการนี้สมศักดิ์ จะชิงในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทกับ อิเคดะนักมวยจากญี่ปุ่นนะครับรายการนัดนี้ก็ให้ท่านได้ชมจะเริ่มชกเวลาประมาณบ่ายโมงตรงส่วนรายการของจาตุในศึกวันทรงพลในวันที่ 29 ที่ลุมพินี รายการนี้ก็มี3กอกับขุนศึกตามด้วยชาริตกาชาลีไกรทอง จะชกกับพระหัตถ์น้อยนะครับแล้วก็มีขจรไกลกับดอกไม้ไฟแซมสันจะชิงในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทกับพรสวรรค์แล้วก็ยอดแสนไกลจะชิงในรุ่นมินิฟลายเวท จะชกกับ 3A ธรัตนเกียรติส่วนคู่เอก3กอของขุนศึกเป็นการป้องกันของ3กอในรุ่นไลท์เวทแห่งประเทศไทยรายการนี้จาตุหรือว่าทรงพลประเดิมรายการนัดนี้เลยทีเดียวแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านพลเอกเดช ศศิประภานะครับจะมาเป็นประธานในการจัดของจาตุในครั้งนี้ด้วย
ครับท่านผู้ชมมาดูมวยบนเวทีครับ ตอนนี้ทางด้านของนักชกฝ่ายแดง อย่างที่คุณสมิงขาวได้เรียนให้ทราบไปแล้ววิมเบอร์ดันศูนย์กีฬาวัดเกตมาเช้ามา130ครับ ส่วนน้ำเงินประวิทย์ M16 นั้นหมัดดีครับ มา131ลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนวิมเบอร์ดันนั้นในดีครับ ก็ต้องดูครับ หมัดกับเข่านั้นเป็นยังไง ยกแรกนั้นก็ดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับ ยังคงจะต้อง รุ่นนี้คู่นี้ถือว่าเป็นมวยใหญ่ทีเดียวครับ130นี่ ขยับ ดูทิศทางแม่ ไม่ได้โดนอะไรครับเสียจังหวะล้มลงไปนิดหน่อย ยังไม่ชกครับเดี๋ยวคงจะมีเตือนกันบ้างแล้วครับ ต่อยขวาโดนทิ่มซ้ายเข้าไปครับทางด้านของ นักชกฝ่ายแดงคือวิมเบอร์ดันประวิทย์นี่ จะไปประมาทเรื่องหมัดไม่ได้นะครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ผมไม่ได้โม้ผมใส่กางเกงใน Apple Tiger จริงๆ ยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจ จากคำยืนยันของคุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยค่ะ สนามกอล์ฟ Natural Park รามอินทราเปิดบริการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า พบกันที่บริเวณคลับเฮาส์สนามกอล์ฟ Natural Park นะคะ วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล 3 บางกะปิครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหน เรามีท่านพร้อมสรรพสำหรับท่านชาย คืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาหรือปื๊ดเมรีค่ะเชิญคุณสมิงข่าวค่ะ
มาชมกันต่อยก2ฝ่ายแดงวินมาดันน้ำเงินประวิทย์ M16 กรรมการผู้ห้าม บนเวทีก็ จิรศักดิ์แสนจำรัด ไม่เอาถ่ายไม่เอา เป็นชาวเกษตรไม่รับ ประวิทย์สั้นกว่าเตี้ยกว่านิดนึง วินมาดันศูนย์กีฬาวัดเกต รายนี้จากตากนะครับ ตากนี่ใกล้ใกล้กับกำแพงเพชร แม่ทรงแม่สอดนี่ทุกปีเขามีมวยคาดเชือก อายุเพียง18แต่ว่าแม่โครงสร้างใหญ่เหลือเกิน น้ำเงินอายุ20แล้วนะครับอายุ20พอจบคู่นี้ไปแล้วนี่ มวยรอบ.357ของบริษัทโอสถสภาจำกัด โดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์นะครับ โดนไปหนึ่งหมัด นี่แหละครับความเร้าใจความสะใจมาที่นี่เลยทีเดียว เยาวชนของชาตินะครับห่างไกลยาเสพติดชอบในเรื่องของ กีฬาทุกชนิดแล้วก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่เป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของเรา แล้วก็เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับโดยบอสบ็อกซิ่ง 2000 คุณผจญโอลปทร ในสนามมวยคุณมนพหอประเสริฐกิจ ในทีมงานคุณเชนเมืองชนคุณวิรัตแพรนันนะครับประกบคู่มวยเป็นมวยดาวรุ่งอายุน้อยๆเป็นมวยประเภทระดับเกรดแชมเปี้ยน แล้วก็เป็นมวยรุ่นใหญ่มีพร้อมทุกอย่าง และมวยรอบอีซูซุนะครับ จะเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คุณเชนเมืองชนนะครับ ในฐานะหัวหน้าทีมงานประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย จะโอ้ยลูกนี้โดนเลยนะครับถ้าลึกอีกนิดเดียวดีว่าชงอ่อนนะครับถ้าชงแก่อีกหน่อยก้านคอ 10,000 บาทจะอันตรสินเลยทีเดียว วินมาด้านนี้ล่อเข้าไปนะครับเกือบถึงก้านคอ จับอ้าว รีบชิงตัวซะก่อน แม่มวยรูปร่างสั้นกว่าเตี้ยกว่านี่ต้องใช้แรงเยอะ วินมาด้านไม่บี้ไม่บุกตั้งรับไว้สีหน้าแววเต้าซ้ายของประวิทย์ยังไม่เข้าขยับเบียดอีกต้องไล่เข้าสามเหลี่ยมให้ได้นะครับฮุกซ้ายไปหมัดหนึ่งยังไม่ถึง ไล่อีก แม่วินมาด้านวันนี้ตั้งรับออกซ้ายมาคอยการไว้อีก ประวิทย์ขยับเข้าไปอีก ออกขวายังไม่ชัด ซ้ายโดนตัวซ้ายอีกดอกหนึ่งจับมาลูกนี้ดีนะครับล้มลงก่อนไม่งั้นโดนของแถมประวิทย์ คุณมาด้านวันนี้มาแผนใหม่ตั้งรับช่วงชกหมดยกเดี๋ยวต่อยกใหม่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ให้การสนับสนุนในโครงการร่วมใจต้านภัยยาเสพติด เพียงแต่ท่านปฏิบัติง่ายๆนะครับเขียนคำขวัญหรือว่าคำชักชวนต้านยาเสพติดลงไปในไปรษณียบัตรพร้อมชื่อที่อยู่ของท่านอย่างชัดเจนส่งมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครโชคดีก็มีโอกาสได้รับรางวัลจับไปรษณีย์ทุกวันเสาร์ในรายการศึกเจ้ามวยไทยในรายการนี้นะครับที่เห็นอยู่นั้นก็มีทีวีแล้วก็เครื่องซักผ้านอกจากนั้นก็ยังมีนาฬิกามี สิ่งของต่างๆมากมายนะครับรีบส่งกันมานะครับร่วมกันต้านยาเสพติดครับ
ตอนนี้ก็ หัวหน้าทีมประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับคุณวิรัตแพรนันหรือว่าคุณเชนเมืองชน แฟนมวยถามกันมาเยอะเลยทีเดียวว่ามวยรอบอีซูซุที่ผ่านมานี่ประสบผลสำเร็จแค่ไหนครับ
ครับก็สวัสดีแฟนๆที่ชมทางไทยทีวีสีช่อง 3
ครับ
ก็มวยที่ผ่านๆมานะครับเกี่ยวกับมวยรอบอีซูซุ
ครับ
ก็ทางบริษัทอีซูซุทีเพชร
ครับ
นะครับ ก็มีความภูมิใจ
ครับ
นะครับ ครั้งที่ 11 ที่ผ่านมา
ครับ
ก็ถือว่าได้รับความนิยมจากแฟนมวยทั่วประเทศ
ครับ ครับ
นะครับ มาก
ครับ
พอสมควร
และครั้งที่12นี่จะเริ่มประมาณเดือนไหนครับ
ครับครั้งที่ 12 นี่เรากำหนดกับบริษัทอีซูซุทีเพชรอีซูซุจำกัดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คงจะเดือนสิงหาคม
ครับ
นะครับ ก็ปีนี้ฮะ
ฮะและปกติที่เป็นผ่านมานี่มวยรอบอีซูซุที่เป็นผ่านมานี่ มีทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
ครับทุกครั้งตั้งแต่ ครั้งที่ 1 ยันครั้งที่
ครับ
11 เนี่ยนะ
ครับ
จะจัดทั้งหมด 8 คน
ครับ
นะครับทำการแข่งขัน 8 คน หาผู้ชนะ 4 คน
สรุปแล้วแค่8คนนะครับแต่ว่าข่าวคราวครั้งนี้บอกว่าคุณเชนเนี่ยจะออกคู่มวยมาถึงทั้งหมดนี่16คนจริงไหมครับ
ครับเที่ยวนี้นะครับ ทางบริษัทนะครับก็ได้กำหนดขอให้นักมวยได้เพิ่มขึ้นเปิดโอกาสให้นักมวยแต่ละศึก
ครับ ครับ
แต่ละสาย
ครับ
นะครับเข้ามาในมวยรอบอีซูซุซึ่งมีความสนใจที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับแล้วก็จะมวยรอบนี้ครั้งนี้เนี่ยจะตั้งน้ำหนักไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการนะครับแล้วก็ทีมงานผู้จัด
ครับ
นะครับก็ตั้งไว้116ถึง120 ปอนด์
ครับ
นะครับก็มีหลัก ทั้งหมดจะหาทั้งหมด16 คนนะครับ
ครับก็สรุปแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับตอนนี้มวยบนเวทีก็กำลังดูเดือดเหมือนกัน
มันนะครับครับดูครับ
ฝ่ายแดงคือวินมาดันน้ำเงินได้แก่ประวิทย์นะครับ ประวิทย์ยังเป็นฝ่ายเดินแต่ว่าแม่เข้ายากเหลือเกิน ตอนนี้เราหันมาคุยเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับ แฟนมวยอาจจะ ถามมาเหมือนกันว่าในครั้งที่12เนี่ย รางวัลของผู้ที่ชนะเลิศและก็รองชนะเลิศอย่างไรบ้างครับ
ครับ รางวัลทั้งหมดนะครับจะมีรถกระบะ
ครับ
1 คัน
ครับ
นะครับรถกระบะอีซูซุ
ครับ
1 คันนะครับแล้วก็ทองคำทั้งหมดจะเป็น200
ครับ
บาท
ครับ
ผู้ชนะเลิศจะได้ รถกระบะ1 คัน
ครับ
แล้วก็รางวัลทองคำ90 บาทนะครับ
ครับ และสรุปแล้วตอนนี้ที่16คนเนี่ยได้ครบหมดหรือยังครับมวยรอบนี้
เวลานี้นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ ก็มี อยู่8 คนแล้ว
ครับ
นะครับมีเสือหัวเล็กขันจิพงศ์ยุทธจักรเหนือเพชร
ครับ
ศักดิ์นิรันดร์ลำไสน้อยเลียงผาเพชรชัยนะครับ
มาตอนนี้บนเวทีนะครับประวิทย์เล่นหมัดส่งเอาวินมาด้านนี่ ก้นเตี้ยเลยทีเดียวมีลูกเฮมาแล้วนะครับ อ้าวเร่งมาแล้วประวิทย์ เร่งอีกข่าวหนึ่ง วินมาด้านโดนเอาพลิกมา แทงเข่าซ้ายมานี่แหละครับกรรมการต้องทันเกมด้วยสับให้ชกเอาใหม่ ประวิทย์เข้าอีกซ้ายของวินมาดัน ประวิทย์เป็นฝ่ายไล่อีกมวยเดินมวยบุกนี่ผู้ขี้มีเสน่ห์หมดยกก่อนเดี๋ยวต่อยกใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับผ่านไป3ยก มาดูภาพช้าในยกที่3ฮุกซ้ายหมัดนี้นะครับ ยังไม่เต็มโอ้โหลูกนี้ปักษาแหวกรังขวาหมัดนี้ ทำท่าจะจำบ้านเลขที่ไม่ได้แต่ว่ายังซ่อนอาการและเก็บอาการได้ดี นี่พลิกและเทตอนนี้มาคุยกับคุณวิรัตแพนานุคุณเชนเมืองชนต่อไปนะครับว่าตอนนี้16คนนี้ได้หมดหรือยัง
ครับ16 คนนี้ยังขาดอีก8 คนนะครับ
ครับ
เราก็จะ เปิดนะครับเปิดสำหรับหัวหน้าคณะนักมวยนะครับที่ว่ามีความสามารถหรือใกล้เคียงหรือพอที่จะสู้อย่างเสือหัวเล็กได้ขันธิพงษ์ได้
ครับ
ศักดิ์นิรันดร์ได้ลำไสน้อยได้เลียงผาได้
เราจะเปิดให้กับหัวหน้าคณะทุกคณะหรือเปล่าครับ
ครับก็เปิดหัวหน้าคณะทั่วประเทศนะครับที่จะทำการเสนอมวยรอบอีซูซุในครั้งนี้
ครับ ครับ แต่ว่าเราต้องมาคัดใช่ไหมครับว่าฝีมือขนาดนี้ขนาดนี้เราต้องคัดหรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องคัดนะฮะก็ทีมงานก็จะมาคัดว่า มวยตัวนี้พอที่จะต่อยกับตัวยืนได้ไหม
ครับ
นะครับเราก็อยากจะเปิดเรียนไปยังหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มวย
ครับ ครับ
ทุกโปรโมเตอร์เนี่ย
ครับ
นะครับถ้ามีมวยที่จะเสนอ
ครับ
นะครับหรือจะเอามาเข้ารอบ
ครับ
มวยอีซูซุเงินล้าน
ครับ
ในครั้งที่ 12 เนี่ย
ครับ
เราก็บอกเรียนกราบเรียนเชิญ
ครับ
นะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยได้ทุกวันมีการมวยแข่งขัน
ครับ ครับ และจะเริ่มครับจะเริ่มประมาณเดือนไหน
จะเริ่มชกต้นเดือนสิงหาแน่นอนแล้วนะครับ
ครับ
จะแถลงข่าวก็ก่อนเดือนหนึ่ง
ครับ
นะครับเราคงจะมี เอามวยนะครับ ภายในเดือนนี้คงจะรู้แล้วนะว่าจะมีมวยชุดไหนที่มาออกให้แฟนๆ
ครับ ครับ
ได้ชมกันทาง
ครับ
เป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านครั้งที่12ต่อไป
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อปลายยกที่แล้วนี่ก็ปรากฏว่าวิมเบิลดันนั้นโดนหมัดเข้าไปครับ เลยตอนนี้พยายามจะ ปามตีเข่าซ้ายไปตีประวิตรนี่คุณสมิงขาวครับกลับมาใช้เข่าได้ดีครับ แล้วก็ หมัดก็ดีด้วยครับ แต่ดูครับว่าวิมเบิลดันนั้นจะแก้ยังไง ตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ประวิตรพยายามตีเข่าซ้าย ประวิตรตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ตีเข่าขวาไปวิมเบิลดันตีขวาเลาะไปเรื่อยครับ กรรมการ ศิริศักดิ์แสงยำหลักก็ทำหน้าที่หนักทีเดียวครับทั้งคู่นี้มาเบียดในกันแล้วตีเข่าขวาไปอีกครับโอ้โหประวิตร ที่ว่าหมัดดีนะครับเข่าก็ดีด้วยครับวันนี้ ทำอะไรดีไปหมดครับไม่รู้เป็นยังไงเอาเวียงมาเอาตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งโอ้โห
นี่แหละครับความเร้าใจความสะใจนี่ ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่นี่ชกกันละเอียดเลยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ไม่ต้องห่วง โอ้โหนี่พลิกมานิดนึง ว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ว่าไฟสูงเด้งอีกข่าวหนึ่งประวิตร ว่าแฟนมวยเฮตืมเลย มาแต่ว่าวิมเบิลดันนี่เหนียวคล้องบนตลอด ซ้ายจับบน พลิกมานิดหนึ่งประวิตร วิมเบิลดันเดินอีกเดินแล้วนะครับไม่เดินไม่ได้ หุกซ้ายไปหมัดหนึ่งปล้ำไล่แขน ล็อกล่างกระชากไหมไม่กระโดนขวาของประวิตร
แม่สนุกครับท่านผู้ชมวันนี้สนุกทุกคู่เลยครับ มาถึงคู่ที่3นี่ก็สนุกลุ้นกันแบบชนิดที่ว่า หายใจ หายคอกันลำบากทีเดียวครับตอนนี้เอ้าเขย่าขวดก่อนตีเข่าขวาไป ทางด้านของวิมเบิลดันตีขวาไปอีกทีหนึ่ง หวังวิทางด้านของ ประวิตร โยนเข่าขวาดักไว้อีกถีบขวายันไว้อีก วันนี้ประวิตรนี่มีทั้งเข่ามีทั้งหมัดครับ ตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง วิมเบิลดันตีขวามา เอาเขย่าเอาหมดยกครับเดี๋ยวเจอยกต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมครับ มาดูภาพช้าเมื่อยกที่แล้วครับโอ้โหวันนี้มวยสนุกจริงๆครับ มวยสนุกทุกคู่ครับวันนี้มาถึงคู่3นี่ยังลุ้นกันตัวโก่งทีเดียว ที่ตีเข่าอยู่ในขณะดูครับดูอีกมุมกล้องหนึ่งครับ วิมเบิลดันโยนซ้ายไปโอ้โหฟันศอกซ้ายครับประวิตร M16 ครับ พยายามตีขวาไปวิมเบิลดันประวิตรตีโต้ต่อมา เบียดในเอาครับ ขอเชิญร่วมฟังสวดพระพิธรรมศพในสุเวศเตโชไทยน้องชายในสุวิทย์เตโชไทยแห่งบริษัทสุวิทย์กลการนะครับวันนี้ที่วัดเทพศรินทราวาสวันสุดท้ายพรุ่งนี้ 12 นาฬิกาจะเคลื่อนศพไปฝังยังสุสานฮองกักที่หนองปลาไหลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับขอเชิญบรรดาผู้เคารพนับถือร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับ
มาเหลือ3นาทีสุดท้าย ยกที่5คืนนี้ ไปนั่งพักผ่อนไปที่วิลล่าคาเฟ่นะครับปากซอยศูนย์วิจัยมีสมมาตรราชสีมาพรุ่งนี้ ดอนสระเบียบ มีซออ้อยนะครับอาดาอดุลยศกุลมาบริหารงานพลิกโดนเข่าของวินมาด้านไปแล้ว ประวิทย์ วันนี้มวยรอบค่ำลุมพินีนะครับ ก็มีลมโชยจะชกกับกังวานเล็กขวัญใจกระฉัดทันน้อย เริ่มชกเวลา สองทุ่มครึ่ง ที่ลุมพินี บี้เลยวินมาด้านอาศัยเข่าแข็งแรงเดินอีกประวิทย์ไขว้ไว้เด้งเข่ามาทีนึงวินมาด้าน แม่มวยสูง มวยสูงแล้วค้ำเอ้ากรรมการ จิรศักดิ์ แยกก่อน เมื่อประวิทย์แทง ประวิทย์ต้องอาศัยตีหัว ฉกฉวยไปเรื่อยมาวินมาด้านเดินไปอีกเตะขวาแรกแล้วโดนหมัด มา เราใจความสะใจนะครับ แฟนต้องลุ้นกันถือดีกา วินมาด้านล่ามอีก ไล่แขน เข้าไม่เข้าพลิกมานิดนึง มาล็อกอยู่นะครับเหมือนคิมปากตายเลยวินมาด้าน
โอ้โหวันนี้สนุก จริงๆครับท่านผู้ชมครับ สู้กันถึงดีกาเลยครับวันนี้โอ้โหนั่นมาหลวมครับเลยเจอแข้งขวาเข้าไป วิมเบอร์ดัน ก็กันเชียงถอยออกไปอ้าวประวิตรเตะขวาเข้าไปครับตีเข่าซ้ายทีตีเข่าขวาไป ทั้งคู่แลกกันครับนี่นะครับท่านครับมวยของศึกเจ้ามวยไทยต้องชกกันอย่างนี้ กรรมการต้องแยกแล้วครับ โอ้โหคุณสมิงขาววันนี้เป็นไงครับ
มาดูประวิตรน้ำเงิน วินมาด้านแดง จบคู่นี้แล้วมวยรอบยอดมวยเก่งจุด357ของบริษัทโอสถสภาจำกัด ประวิตรบี้เตะติด วินมาด้านตั้งขวายังติด ซ้ายเข้าโดนโต้ปล้ำกระชักไม่ล้มโดนเข่าเนบอีก มาตรงนี้ล้มเป็นเรื่องซอยไปอีก2เข่าคือวินมาด้าน แอนตาซินยังเหมือนเดิม เป็นผู้ที่นำและส่งเสริมกันมาตลอดแต่เข็มละ500 บาทนี่หน้าตาของประวิตร M16 วิมาด้านไม่เข้าตั้งหลักตั้งรับ ประวิตรขยับเข้าไปอีก ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ แม่ขนาดในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวท130 ปอนด์ ชกกัน เบียดไปเบียดมาดูแลให้คะแนนไปด้วยนะครับ ฝ่ายแดงวินมาด้านน้ำเงินประวิทย์ ลูกในลูกเหนียวหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อน การบนเวที ธีรศักดิ์แสงจำรัดรับที่ชะลอวิเศษชัยยะ มาที่นิคมนะครับวงทาสา และไปที่ปิยะเหลงสุดใจ ไปที่ฝ่ายแดงนะครับไปที่ฝ่ายแดงก็คือวินมาดันศูนย์กีฬาวัดเกต ชนะคะแนนประวิทย์ M16 ได้ชมมวยคู่เอกเป็นการชิงในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทระหว่างคมสันกับยันแดงครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG